เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มจะเป็นสาวเต็มโตแล้วนะคะ เริ่มจะมักความสวยความงามขึ้นมาแล้วสำหรับลูกจ๋าอะอายสกุณาพรนะคะ พี่น้องคะ โพสต์ข้อความฝากถึงพ่อจ๋าว่าหนูอยากจะทำจมูกแล้วล่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มื้อนี้แอดมีข่าวสารเรื่องราวของอีหลาลูกจ๋าอะอายสกุณาพรมาอัปเดตนะคะ หลังจากที่ทำเอาพ่อพ่อแม่แม่ตกใจ ตกใจนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าอะอายอยู่ดีๆกะเคลื่อนไหวว่าใครก็ได้มารับหนูหน่อยค่ะ คุณพ่อคุณย่า ซึ่งนะคะ หลังจากที่โพสต์ของอะอายโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ หลายท่านพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับกะพากันตกใจเข้ามาสอบถามอีหลาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ พี่น้องคะ ซึ่งอีหลากะบ่นิ่งนอนใจนะคะ เข้ามาตอบว่าหนูน่ะบ่ได้เป็นอีหยังนะคะ หนูแค่อยู่บ้านลุงกบซื่อๆนะคะ ต้องการที่จะให้คนมารับซึ่งก็คือคุณพ่อหรือว่าคุณย่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ มีแม่ๆแฟนคลับของอะอายเพิ่นเป็นห่วงแฮงเพิ่นฝากข้อความถึงอะอาย เป็นข้อความที่ห่วงใยบอกว่าขอบคุณนะลูกที่แจ้งข่าวมาให้รับรู้ตอนแรก เพิ่นก็ตกใจนะคะ เพราะว่าหลังจากที่โพสต์ว่าให้มารับนะคะ อะอายยังบ่ทันได้เข้ามาตอบจังสันจังสีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนะคะ เพิ่นก็เลยเข้ามาฝากข้อความถึงอะอายว่าขอบคุณนะคะลูกที่แจ้งข่าวมาให้รับรู้ ถ้ามีใครมาชวนไปไหน อย่าไปนะลูก รู้สึกโล่งอกจริงๆเลย ตอนแรกใจเต้นตึบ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  จะร้องไห้แล้ว ทำกับเขาว้าวุ่นไปหมด โอ้ย คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะลูก อาการทั้งหมดหายเป็นปลิดถิ่มนะคะ นี่คือข้อความที่เพิ่นส่งมานะคะ พี่น้องคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนหรือว่าเตือนอะอายไว้ว่าถ้ามีไผชวนไปไสอย่าไปนะ เพิ่นว่า ซึ่งนะคะพี่น้อง หลังจากโพสต์นี้อะอายก็ได้เข้ามาชี้แจงแล้วว่าอะอายบ่ได้เป็นอีหยังเด้อ เพียงแค่ว่าอะอายนั่นอยู่บ้านลุงกบซื่อๆนะคะ แต่ว่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของแม่ๆเพิ่นบ่รู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยฝากความถึงอะอายว่าถ้ามีไผชวนไปไสอย่าไปเป็นเด็ดขาด แล้วมาถึงล่าสุดหลังจากที่เฮ็ดให้พ่อๆแม่ๆแฟนคลับตกใจกันยกใหญ่ล่าสุดอะอาย อยากจะทำจมูก หนูเริ่มที่จะโตเป็นสาวแล้วนะคะ อยากสวยอยากงามรักสวยรักงามแน่แล้วนะคะ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากอะอาย พร้อมกับรูปภาพพร้อมแคปชั่น เป็นภาพที่อะอายใส่แมสไว้ แล้วแคปชั่นก็บอกว่า เมื่อไหร่พ่อจะพาไปทำจมูก ใส่แมสไม่อยู่จมูกแล้วค่ะ เพิ่นก็ติดสติกเกอร์แบบประมาณว่ายิ้มยิ้มแหน่จักหน่อย แล้วก็มีแฮชแท็กว่าเป็นรูปเก่า รูปเก่านำมาเล่าใหม่ เพราะว่าเป็นภาพที่แมสที่ใส่อยู่ในจมูกน่ะมันเริ่มใส่จะบ่อยู่แล้ว หนูก็เลยอยากจะไปทำจมูกแล้วค่ะ ยามใดพ่อจะพาไป พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ สำหรับแอดเองจะมาเว้าสู่ฟังว่าหลายๆท่านเพิ่นคิดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคะ สำหรับคอมเมนต์จากแม่ๆ เอฟ ซี เพิ่นว่านะคะ ออนซ่อนคนน้อยน่ารักรอก่อนจ้า ลาต้องใส่แมสไว้แบบนี้นะลูก ละวางเดินทาง เพราะช่วงนี้บ้านนอก ฝุ่นเยอะแล้วเสียงหลาก็ยังบ่เต็มที่เลย โอ้ย ใจเย็นๆก่อนลูก โตกว่านี้ก่อน พ่อจ๋าจะพาบินไปทำที่เกาหลีหรอกจ้า แน่นอนลูก หาแต่แนวมาให้หัวเราะแท้น้ออีหลาน้อย โตตลกทั้งบนเวทีทั้งหน้าจอเนาะ พ่อจ๋าได้อ่านยังน้อ รออายุหนูครบสิบห้าปี พ่อจ๋าจะพาไปทำค่ะลูก แสดงว่านะคะ นี่ก็เป็นความรู้ แสดงว่าถ้าเกิดว่าอายุยังบ่ถึงสิบห้า บ่สามารถที่จะทำจมูกได้ หรือเปล่า หรือว่าจั่งใด อันนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับคอมเมนต์นี้ตามความคิดตามที่เพิ่นมา เพิ่นว่ามานะคะ ต้องครบสิบห้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า หนูสวยแล้วค่ะลูก หนูสวยแบบที่หนูเป็น แม่ๆก็รักหนูนะคะ ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อจ๋ายานุ หนูก็น่ารักแล้วค่ะ แม่อยู่ข้างๆหนูเสมอลูก เป็นแก้วตาดวงใจแม่ๆค่ะ เป็นลูกดีคุณพ่อนะคะ เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อนะคะ รอรอลูก ตอนนี้เราก็สวยน่ารักตามวัยอยู่ค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ดูหนูที่ไร บ่เคยมีทุกข์สักที มีแต่เรื่องหัวเราะ หนูทำให้แม่แม่ เอฟ ซี มีความสุขมาก เอาไว้โตค่อยทำนะคะ เด็กเขาบ่ให้ทำค่ะ คนสวย แบบนี้ก็สวยน่ารักแล้วค่ะ เอ็นดูสาวน้อยน่ารักแท้ อ่อนพอแล้ว อีพ่อจ๋าได้ยินบ่ได้ยินบ่อีพ่อจ๋า รอให้โตอีกหน่อยนะคะ โอ้ยใจเย็นๆลูก เดี๋ยวโตกว่านี้ก่อน พ่อจ๋าจะพาหนูไปทำที่เกาหลีแน่นอนลูก โรงพยาบาลโกกินั่นลูก เอ็นดูสาวดังแมบ คุณแม่อย่าแกล้งน้อง น้องน่ารักอยู่แล้ว ตอนนี้แมบสีของพ่อจ๋าก็สวยอยู่แล้วลูก เป็นธรรมชาติดีแล้วลูก ตื่นมาอีแม่กะหัวมีรอยยิ้มนำอีหลาคัก ฮ่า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  เช้านี้หนูก็ทำให้ยิ้มตามเลย อายุมากกว่านี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวพ่อก็พาไปค่ะ โอ้ย เอ็นดูลูกสาวอยากสวย โตอีกหน่อยก่อนลูก แต่ว่าแบบนี้ก็น่ารักนะคะ พ่อจ๋าอยู่ไหนน้อมาอ่านลูกสาวอยากทำจมูกแล้วจ้า ตอนนี้หนูก็ยิ่งโตยิ่งสวยลูก สาวน้อยอ่อนพ่อจ๋าแล้วค่ะ เอ็นดูจังนะคะ นี่ก็จะเป็นข้อความจากแม่ๆนะคะ ที่เพิ่นได้มีความคิดเห็นสำหรับเรื่องราวนี้ที่อะอายอยากจะทำจมูก เพราะว่าเริ่มจะใส่แมสบ่อยู่แล้วอะอายว่านะคะ แต่หลายๆท่านเพิ่นก็บอกว่าตอนนี้หนูกะสวยน่ารักตามวัยของหนูอยู่รอให้โตกว่านี้นะคะพ่อจ๋าจะพาไปทำแน่นอน แล้วที่เป็นเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกว่ารอให้ครบสิบห้าปีก่อน แสดงว่าต้องครบสิบห้าปีก่อนนะคะ ถึงจะสามารถทำสวยในส่วนตรงนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า นี่ก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวจากอะอาย สกุณาพรลูกจ๋าของพ่อจ๋านะคะนำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังพี่น้อง มีความคิดเห็นว่าจังใดสำหรับเรื่องราวนี้เรื่องราวของอะอายสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อเพื่อที่จะนำไปต่อยอดแล้วอะอายถ้าเกิดว่าอะอายมาเห็นอะอายอาจจะเห็นข้อความแล้ว ตอนนี้หนูอาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปนะคะ อาจจะอยากจะให้รอให้โตจักหน่อยเหมือนกับแม่ๆว่านะคะ พี่น้องค่ะ เอาสำหรับมื้อนี้แอดขอโตลาไปเพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ